ครับตอนนี้ความรู้จากศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินนะครับ เกี่ยวกับเรื่องพลังงานนะครับ ตอนนี้อะไรๆก็แพงนะครับ น้ำมันก็แพง แก๊สก็แพง ผมแนะนำท่านนะครับว่าเวลาท่านจะทำกับข้าวเนี่ยพยายามใช้ พลังงานแสงอาทิตย์ ชุดนี้นะครับ เป็นชุดที่ยังไม่ได้ประกอบนะครับ แต่สามารถตั้งบนหลังคาได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแผงนี่ พลังงานฟ้าเนี่ย ทั้งหมด สองพันห้าร้อย วัตต์ ส่วนชุดนี้นะครับ ส่วนชุดนี้นี่มีล้อเลื่อน ล้อเลื่อนเพื่อนท่านจะเลื่อนไปไหนก็ได้นะครับ เลื่อนไปไหนก็ได้นี่ เลื่อนตามสบายนะครับ อ่า อันนี้ก็ สองพันห้าร้อย วัตต์ ส่วนชุดนี้อีกชุดหนึ่ง เป็นชุดเล็กนะครับ สามแผงนี่ ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ส่วนนี้อันนี้ก็ สองพัน วัตต์ ชุดนี้สองแผ่น หม้อแบตเตอรี่สองลูก อันนี้ทาง ศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินมีล้อเลื่อนหันไปทางไหนก็ได้นะครับ ชุดนี้ก็ประมาณ สองพัน วัตต์ อ่าแต่นี้สามารถเพิ่มได้เป็น สามพัน วัตต์ สี่พัน วัตต์ ห้าพัน วัตต์ได้ อ่าอยู่ที่เราเพิ่มแบตเตอรี่ตอนนี้ อ่าท่านเข้ามาดูทางนี้ตามมานะครับ พยายามจะลดต้นทุนนะครับ สองพันห้าร้อย วัตต์เราใช้อะไรได้บ้าง นี่คือหม้อเก็บไฟ หม้อเก็บไฟนะครับ ชาร์จให้เต็มเนี่ยใช้เวลาห้าชั่วโมง ห้าชั่วโมง สมมติ ถ้าเต็มท่านก็มาชาร์จอีกใบหนึ่งนะครับ อ่าก็คือคู่หนึ่งนะครับ แล้วเวลาใช้ไฟหมดจากหม้อทางนู้นหมดก็มาใช้หม้อทางนี้ต่อ อ่าที่ใช้ได้ก็คือมีหม้อหุงข้าว หม้อต้มน้ำร้อนอ่าพัดลม อันนี้ลองใช้ดูนะครับ ตู้เย็นนะฮะตู้เย็น อ่า ลองดูนะครับ นี่ เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ อันนี้เป็นการ ลดต้นทุน ในการดำรงชีพนะครับ ท่านจะทอด ลองสาธิตให้ดูนะครับ นี่เอาเทไปทอดได้ ก็ใช้ได้ทุกอย่างแหละครับ ใช้ได้ทุกอย่าง ใช่ไหมฮะตอนนี้ขึ้นไปความร้อนเท่าไหร่
พันสามร้อยวัตต์ครับ
พันสามร้อยวัตต์อ่าโอเค ก็ใช้ได้หมดแล้วครับแต่แต่อยู่ที่อ่าหุงข้าวดูหม้อหุงข้าว นี่ก็หุงเมื่อเช้า ก็ หนึ่งสองห้าอย่างแน่ๆนะครับ ห้าอย่างแน่ๆอ่าเรียนให้ทราบนะครับว่าท่านควรจะมี ชุดนี้ไว้ติดบ้านถึงแม้ท่านจะมีไฟฟ้า ก็ไฟฟ้าก็เดี๋ยวนี้ก็แพงขึ้นนะครับ นะท่านมีพัดลมใช้ได้ ตู้เย็นใบหนึ่ง ใช้ได้ห้าอย่างใช่ไหม
ครับ
อ่าอาจจะไม่พอนะฮะท่านลองดูนะครับ วัตต์ย้ายเกิน สองพันห้าร้อย วัตต์ก็คือจบ อ่าแล้วก็ท่านมีหม้อเก็บไฟไฟเนี่ยแค่สองลูกเนี่ยนะครับอ่าสามารถ สลับกันใช้ได้ตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงหกโมงเช้า อ่ากลางวันเราไม่ต้องใช้ หรือจะใช้ในกลางวันก็อันนี้ต้องพิจารณาดูนะครับว่า เราประหยัดไฟฟ้าด้วยการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ เป็นโครงการลดโลกร้อนนะครับถ้าท่านใช้ไฟฟ้าเยอะ โลกก็ยิ่งร้อนเยอะเพราะฉะนั้นเราควรจะใช้พลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานธรรมชาตินี่เกิดอยู่ดีๆลองเปลี่ยนยังไงถ้าไฟหมด
ไฟหมดก็ก็คือสับสวิตช์ปิดนะครับ
อ่า อ่าสับตัวนี้สับตัวนี้อ่า
แล้วก็โยกย้ายปลั๊กไปใช้ต่อตัวนี้ได้เลย
อ่า อ่าอ่า
แล้วก็เปิดครับ
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ปลั๊กอันนี้ใส่เสียบอะไร
ฝั่งนี้ก็เช่นกันครับ ใช้ได้ทั้งสองฝั่งเลย
อ่า อืม
ก็ของตู้เย็นของเครื่องใช้ไฟฟ้าเหมือนเดิมครับที่เราใช้อยู่
อ่า อ่าเห็นไหมครับ แล้วตัวนี้เราจะเราจะชาร์จยังไง
ก็ มันชาร์จอัตโนมัติอยู่แล้วครับ
อ่าตัวนี้คือชาร์จอัตโนมัติตลอดมาด้านหลังนี้ นะนี่อันนี้อันนี้มันอันตรายไหมเนี่ยต้องชาร์จเนี่ยช็อตช็อตคนตายไหม
ไม่ ไม่ ไม่ไม่ครับไม่ครับ
พลังงานแสงอาทิตย์มาช็อตคนไม่ตายนะ
ไม่ครับไม่ครับ
เอออันตราย
จับได้ครับจับได้ครับ
อ่าแล้วแล้วแล้วคือตอนนี้ชาร์จอยู่
ชาร์จอยู่ครับ
นะอันนี้ก็ชาร์จอยู่เช่นเดียวกัน
ใช่ครับ
อ่าอันนี้เรียนให้ทราบนะครับเรียนให้ทราบ คือจริงๆแล้วตัวนี้มันแค่ชุดเดียวเราต้องหมุนตัวนี้ออก เช่นตัวนี้เต็มหมุนตัวนี้มาใช้ตัวนี้แล้วตัวนี้ทำอะไร
ตัวนี้เป็นไฟ สิบสอง โวลต์ครับ เราสามารถใช้ไฟ ดี ซี ได้ครับ
อ่าใช้กับไฟฟ้าได้
หลอดไฟครับ หลอดไฟสิบสอง
อืม
โวลต์ได้ครับ
เออเอางดสุดตอนนี้เอาสุดตอนนี้ เกิด พลังงานนี้หมด เราปลั๊กดึงปลั๊กมาแทนได้เลยใช่ไหมดึงปลั๊กมา อ่าสมมติหมดนะครับ
ครับ
อ่าดึงปลั๊กตัวนี้ก็เดี๋ยวไฟจะช็อตไหม
ไม่ช็อตครับ ตอนนี้มันเป็นทางระบบ เราทำระบบอัตโนมัติไว้แล้วครับ เสียบก็ใช้งานได้เลย
อ่าอ่า สมมติไฟ อ่าแสงอาทิตย์หมด นะท่านสามารถ ทุกอย่างเหมือนเดิมแค่ มาเสียบ
ใช่ครับ
อ่าเสียบเสียบอ่าเสียบ
เสียบได้เลยครับ เดี๋ยวระบบทำงานเองอัตโนมัติเลย
อ่า อ่าทำงานอัตโนมัติก็คือหมายความว่าเราใช้ได้สองไฟ ไฟไฟตัวนี้หมด นะครับเราสามารถเสียบไฟบ้านใช้ได้ต่อปกติทุกอย่าง อ่าท่านไม่ต้องยุ่งยากอะไรทั้งสิ้นถูกไหม
ครับ
โอเคเห็นไหมครับ นะอ่าท่านลงทุนไม่เยอะ เดี๋ยวเรื่องราคาเอาไว้ให้ผมจะทำที่ให้ถูกที่สุดนะครับ อ่าส่วนใหญ่ผมทำสูงสุดได้ถึงหมื่นวัตต์นะฮะ เราตัวเล็กสุดเราทำ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ ไว้จะแจ้งราคานะครับแล้วก็ ถึงสูงสุดที่ทางศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินเราทำได้ถึง หนึ่งหมื่น วัตต์ ถ้า หนึ่งหมื่น วัตต์ท่านก็ใช้แอร์ใช้อะไรได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย นะครับช่วยลดโลกร้อน ไม่ใช่ว่า แนะนำให้ท่านลดโลกร้อนแต่ไม่มีทางแก้ไขให้ท่าน อ่าไฟปกติอ่าลองทอดดูทอดทอดดูอ่า อ่าเห็นไหมครับนี่นี่ทอดปลาด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ อ่าให้ท่านให้ท่านดู ไม่ต้องใช้แก๊สครับไม่ต้องใช้แก๊ส อ่าเพราะฉะนั้นโครงการลดโลกร้อนของเราเนี่ยหนึ่งก็คือ ลดในบ้าน นี่ท่านก็ลดโลกร้อนแล้วนะครับ ในบ้านนะครับ สองลดในบ้านก็คือไม่เทน้ำแกงลงท่อ เพราะว่าน้ำแกงในท่อเนี่ย มันทำให้ โลกร้อนเนี่ย พวกน้ำแกงนี่ทำให้เกิดก๊าซ สูงกว่า พวก คาร์บอนที่เผาป่าถึงยี่สิบห้าเท่านะครับ อันนี้พยายามพัฒนาฮะต่อไปนะครับเราก็เรียนให้ทราบว่า เราสามารถทำได้ตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ถึง หนึ่งหมื่น วัตต์ นะครับ อันนี้ค่อยติดต่อดูนะครับถ้าท่านสนใจ ก็ ติดต่อเบอร์เบอร์มาได้เลยนะครับ สนใจนะมาที่ศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดิน นะครับทักมาว่าท่านต้องการกี่วัตต์ เราก็จัดส่งถึงที่แล้วก็ช่วงใช้ ก็ง่ายๆนะครับท่านไปถึงปั๊บ เสียบ ไว้กลางแจ้งก็ได้ไว้หลังคา ก็ได้แล้วก็มีวิธีใช้ให้อีกครั้งหนึ่ง แล้วถ้าสมมุติ ท่านสนใจที่จะร่วมโครงการลดโลกร้อน ท่านจะได้ในราคาพิเศษนะครับ อ่าอันนี้นะครับเอาแล้วมาดูโครงการต่อไป ครับนี่ก็คือโครงการลดโลกร้อนเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้พลังงานจากไม้ไผ่ซินแก๊ส เป็นเตาอบนะครับ อ่าทางนี้อันนี้โครงการลดโลกร้อน เช่นเดียวกันเดี๋ยววนให้ดูนะครับ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ มา อบ นี่เห็นไหมครับ นี่ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับแผงแค่นี้แหละครับ ใช้อบได้อันนี้ก็คือเป็นวัตกรรมที่ทางทางนี้ได้ ทำขึ้นมาเพื่อลดโลกร้อนนะครับ นี่คือเครื่องสีข้าว ที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ชุดนู้น อันนี้พลังงานจากแก๊ส เขาเรียกว่าซินแก๊ส ต่อไปท่านหุงต้ม นะไม่ต้องซื้อแก๊สนะครับ ใช้ ถ่านไม้ไผ่นะครับ อันนี้ก็พลังงานแสงอาทิตย์ อ่า อ่านิดหน่อยนะครับเป็นแบตเตอรี่ ใช้ซินแก๊ส ปั่นไฟ นะครับ อันนี้ก็พลังงานที่ใช้ หุงต้มกับเครื่องสูบน้ำนะครับเครื่องสูบน้ำ เครื่องสูบน้ำ ต่อไปท่าน ไม่ต้องใช้ ท่านใช้สองอย่างพอครับพลังงานแสงอาทิตย์สูบน้ำกับ พลังเครื่องยนต์แต่ใช้ซินแก๊ส ซินแก๊ส ที่เกิดจากไผ่นะครับ อันนี้เข้าใจนะครับ มาดูทางนี้ต่อไปนะครับมาดูเรื่องลดโลกร้อนนะที่ที่ผมทำไว้นะครับ อ่านี่สำหรับ ตรงนี้น้ำซักล้างนะครับ เพื่อให้ต้นน้ำบ้านเรานั้นสะอาด ดูดจากนี้ขึ้นไปแล้วกองกองชั้นที่หนึ่งเขาเรียกแมงกานีส กองชั้นที่สองแอนทราไซต์กองชั้นที่สามเรซิน กองชั้นที่สี่คาร์บอน เพราะฉะนั้นเมื่อกองเสร็จก็ปล่อยเข้าไปในถัง เพราะฉะนั้น จะเกิดความสะอาด นะน้ำผ่านการกรองใส่จุลินทรีย์ทิ้งไว้หนึ่งคืนก่อยปล่อยทิ้งนะครับอันนี้คือระบบ รักโลกร้อนอช่วยช่วยปัญหาโลกร้อน น้ำกรองชุดที่สองนี่น้ำซักล้างนะครับ ที่ยังไม่ผ่านการกรองนะครับ แล้วหลังจากนั้น เราเอามากรอง กรองหยาบนะครับนี่มีตามนี้นะครับ ตามนี้ แล้วก็ผ่านกรองแล้วนะครับ เอามาเข้าเครื่อง อาร์ โอ นะครับ ระบบ Reverse Osmosis จากนั้นก็จะได้น้ำดีน้ำนี้สะอาดกว่าน้ำประปา ค่อนข้างเยอะก็แล้วกันนะครับ ที ดี เอส สิบ กว่า อันนี้คือน้ำ เสียที่ถูกกรองมาเห็นไหมครับดำปีเลย อ่าซักล้างน้ำเหล่านี้กรองเสร็จแล้วก็ก็ยังสะอาดนะครับสามารถลดต้นไม้ได้ สามารถเลี้ยงปลาได้ อ่าดูนะครับ หมักจุลินทรีย์ อันนี้เศษอาหารนะครับเศษอาหาร อันนี้กองนี่ก็กองกองกองมาจนตรงนี้ อ่านะครับ กรองด้วยระบบ อาร์ โอ เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น น้ำเหล่านี้จะ อ่าสะอาดที่สุด นะครับ ในนี้คือจุลินทรีย์ ที่ กลุ่ม อี เอ็ม นะครับแต่เหนือฝ่า อี เอ็ม ตรงที่ว่า สายพันธุ์แข็งแรงคัดอย่างดีนะครับ อันนี้ก็ให้ทุกท่านได้ได้ทราบนะครับ ตอนนี้มาดูทางนี้นะครับท่านสนใจจะเปิดร้านนะครับ ท่านที่ตกทุกข์ได้ยากหนึ่งปีหลุดหนี้สองปีอยู่ดีสามปีมีเงินฝากนะครับ ท่านสามารถสมัครเข้ามาได้เปิดร้านดินน้ำลมไฟสะอาด ลงทุนนิดเดียวครับลงทุนนิดเดียว ในนี้มีช่วยอะไรท่านได้บ้างอันนี้ลองอาจจะมืดนิดนึง เช่นตอนนี้ก็ฝนฟ้าตกต้องไม่ตามฤดูกาล ปัญหาก็คือบางทีสองเดือนฝนไม่ตกเลยแต่ ข้าวโพดข้าวหรือยางยางปาล์มหรือมันไม่เสียหายนะครับ อันนี้เรียนให้ทราบว่าไม่เสียหาย หนึ่งขวด หกร้อยบาทส่งทั่วไทย หนึ่งขวดใช้ได้สิบไร่ ลดต้นทุนตกไร่ละหกสิบบาทอันนี้น่าสนใจนะครับ ส่วนชุดนี้นะครับท่านทำอะไรก็ช่างยี่สิบไร่ ท่านซื้อชุดเดียวพอครับ หนึ่งพัน บาท แล้วเอาต้นหญ้าใบหญ้าอะไรก็ช่างที่มันเป็นพืชแล้วมันแห้งถ้าท่านสามารถแปลเป็นปุ๋ยได้นะครับ ชุดนี้ก็เป็นวัตกรรมใหม่ที่ สามวันกินได้ปลูกผักสามวันกินได้นะครับ อันนี้ค่อยดูนะครับฝั่งนี้ก็เป็นระดับโรงงานนะครับ ระดับโรงงานทำ ปุ๋ยอินทรีย์คาร์บอนขายอันนี้โปรดดูคลิปย้อนหลัง ส่วนฝั่งนี้เป็นสุดยอดปุ๋ยที่ทางศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินนั้น ได้คิดไว้เช่น ปาล์มเป็นกระเทยเราก็ใช้หมอปาล์มปาล์มก็จะไม่เป็นกระเทย ยางพาราหน้าตายนึ่ง นะครับแล้วถ้าใช้ปุ๋ยตัวนี้ ตอนนี้ยางต้นแม่ออยู่ที่ เขาสะบาบตอนนี้ร้อยกว่าปีร้อยสามสิบกว่าปีแล้วอันนี้มันร้อยยี่สิบปี ยางจริงๆไม่ต้องพ่นทิ้งหรอกครับ ถ้าใช้ตัวนี้ไปเปลือกที่ตะปุ่มตะป่ำเนี่ยมันจะลอกออก ภายใน ห้าถึงหก เดือนนะครับ ลอกออกปั๊บตอนนี้ท่านก็กรีดเหมือนกับเป็นยางต้นใหญ่เลยนะครับเคยได้ถ้วยก็จะได้เป็นถังถังเล็กๆนะครับ นะมันสำปะหลังนะฮะตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าท่านได้ผลผลิต สองสาม ตันเนี่ย ให้ใช้พวกหมอมัน ผลผลิตที่ใช้อยู่ก็จะขึ้นไปเยอะเลยทีเดียวนะครับอันนี้คือหมอผลไม้ เช่นทุเรียนเนี่ย ยอดชอบแห้งนะครับ ปรึกษาได้เพราะว่าบางคนปลูกทุเรียนแล้วลงทุนไปเยอะเลยอยู่ดีๆยอดอ่อนขึ้นมาก็แห้ง เพราะสาเหตุ หลายๆปัจจัยนะครับต้องเป็นนะครับก็คือต้องใช้ เอฟ ที เจ็ดสิบเจ็ด ลากนะฮะเพื่อ กำจัดเชื้อ ไม่ให้รากเน่า ไม่ให้ไม่ให้ยอดทุเรียนตันนะครับ นี่คือพืชผักนะครับอันนี้พวกอ้อย ตอนนี้พวกท่านไม่ต้องเชื่อผมแล้วครับท่านเอาไปสักกระสอบเดียวก่อน นี่อันนี้ก็ข้าว ท่านใช้กระสอบเดียวอย่าซื้อเยอะกระสอบเดียวทดลอง ตอนนี้ก็ปรับราคาขึ้นพอสมควรนะครับ อ่านะถ้าท่านใช้เหล่านี้หนึ่งปีก็จะหลุดหนี้สองปีอยู่ดี สามปีก็จะมีเงินฝากนะครับ ตอนนี้ท่านลองดูนี่อันนี้ผมแนะนำให้ท่านนะครับ อ่ามาทางนี้อันนี้คือคาร์บอนนะครับคาร์บอนเราเอาเรื่องบ้านก่อนในบ้าน ที่ผมแนะนำว่าอย่าทิ้งเศษข้าว น้ำกงน้ำแกงนะครับเปลือกผลไม้เนี่ยเอามาทำเป็นคาร์บอน ตากให้แห้งแล้วเก็บไว้นะครับ เป็นปุ๋ยชั้นดี ถ้าหากว่าชาวบ้านที่ ไม่มีวัตถุดิบเหล่านี้ หญ้าตรงไหนก็ได้ครับหญ้าตรงไหนก็ได้ นะเช่นใบยางอันนี้ใบลำไย อันนู้นใบยาง อันนู้นใบปาล์ม อันนี้ต้นข้าว นะครับอันนี้ใบไผ่ สิ่งเหล่านี้ทำปุ๋ยได้หมดครับทำปุ๋ยได้หมด อันนี้เรียนให้ทราบนะครับ ทุกอย่างนะครับเดี๋ยวจะบรรยายอีกครั้งนะครับ ไว้พบกันครับขอบคุณครับ อย่าลืมนะครับคำขวัญของจีนนะครับ เป็นคำขวัญที่ยิ่งใหญ่ผู้รับมีความสุขนะครับผู้ให้มีความสุขยิ่งกว่านะครับ คำนี้อยากจะให้ ทุกๆคนนำไปใช้นะครับ ควรจะเป็นผู้ให้นะครับ ขอเรียนเชิญทุกๆท่านที่ได้ชมคลิป ของคุณ TraiThep นะครับ ตอนนี้ศูนย์ก็เปิดแล้วนะครับ ชมเสร็จแล้วมาเที่ยวนะครับ ตอนนี้สำหรับเกษตรกรนะครับทางเรามีโครงการ นะแก้จนถาวร ภายใต้โครงการหนึ่งปีหลุดหนี้สองปีอยู่ดีสามปีมีเงินฝากนะครับทำไมถึงคำว่าแก้จนถาวรการแก้จนถาวรนี้คือต้องพวกเกษตรกรนี้ก็คือหนึ่ง ต้องลดต้นทุนสองเพิ่มผลผลิต ทางเราจึงสร้างเตา ขึ้นมาโดยที่เราไม่จำเป็นต้องซื้อปุ๋ยเคมีมาใช้ นะฮะเตาสแตนเลสหนึ่งใบ ปุ๋ยหนึ่งกระสอบมูลค่า หนึ่งพัน บาทส่งถึงที่ทั่วไทยนะครับ อ่านี้ท่านลองไปใช้ดูก่อนนะครับ แต่ถ้าหากว่าใช้ดีท่านอยากจะใช้เป็นร้อยๆไร่ก็ซื้อเตาลูกใหญ่ไป ดูในคลิปนะครับ เรื่องที่สอง ลดต้นทุนทางเราสร้างฮิวมิกขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าฝนเทียมฝนแล้งก็ไม่กลัว ฉีดได้ตลอดขวดละหกร้อยบาทแล้วก็ หนึ่งขวดใช้ได้ถึง สิบไร่ตกไร่ละหกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นท่านลองดูสักขวดหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะครับ เรื่องที่สาม ทางเราก็จะมีปุ๋ย ที่เขาเรียกว่าหมอดินหมอหมอพืชสารพัดหมอนะฮะ ท่านสามารถสั่งซื้อได้กระสอบเดียวนะฮะ หนึ่งพันสองร้อย บาท ให้ท่านทดลองใช้ดูใช้ดีแล้วก็ผลผลิตเพิ่มค่อยสั่งเยอะๆนะครับ นะฮะแล้วก็จะมีเรื่องสุขภาพบ่อเลี้ยงปลาเพาะเห็ดเรื่องอื่นๆอีกมากมายดูในคลิปนะครับ ขอบคุณนะครับ
สมัครสมาชิกได้ทันที ที่ ไลน์ โอ เอ ของศูนย์มหาสมบัติ สาม แผ่นดินครับ หรือโทรมาที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ หก ได้ทันทีครับ